นั่นโรงพยาบาลเก่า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  มันถอยมาเอาถอยมาเอาไอ้สัตว์มันถอยมาเอามันถอยมาเอา แล้วน้องกูมาดิ
มาแล้ว
มาดิ พันเละพันเคลักพันคาริคิมุจิเดมุชิ
ไป
เยี่ยมหลดมาไอ้สัตว์
เฮียแท็กซี่ไป
ไปไปเร็วตำรวจมาตำรวจมาออกซ้ายออกซ้ายไปไป ไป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  เฮ้ยเร็วไปน้องไปไป ไปไปไป โจ๊กปู
สายหมอมันวิ่งพอกันอยู่แล้ว
พี่บิลเล็กอีก
เอาไหนครับ
ได้เลยครับ
พวกนี้มีข้าวขายพี่ไหม
อืม ดูแป๊บ อ้าว ก็กินอยู่นี่
แม่พี่จะซื้อติดตัวไปอันหนึ่ง
อ๋อ
มีปะ
ไม่มี
งกเกินโอ้ของเรา
อะไร โหลอง
เศร้าว่ะน้องไม่รัก
อ้าว พี่นั่นแหละที่ไม่รักน้องเลย
กดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูด
กดอะไรเนี่ยเอา
เอาอะไม่ต้องพูด
กดอะไรเอา
ไม่ต้องพูด ไอ้ร้ายคนจะร้าย ทำร้ายน้องได้ลงคอ
ไอ้เรายศอะไรเนี่ย
ยศ
ใช่ยศของเรา
ยศนักเรียนเอ้ยไม่ใช่ยศแพทย์ฝึกหัด
แพทย์ฝึกหัดจะใส่ผ้าคลุมนี้ได้เหรอ
ไม่รู้อ้อใส่อะไรก็ได้
เอาใส่อะไรก็ได้
นักเรียนเพศถูกต้อง
นักเรียนแพทย์นี่คือเสื้อฟ้าถูกไหม
ถูกต้องกับเส้นน้ำเงิน
ถ้าเกิดแบบสมมติว่าวันหนึ่งพี่อยากเป็นหมอแต่พี่เข้าไปพี่เป็นผอเลยได้ปะ
อ้าว
แบบพี่ขี้เกียจไต่เต้าอ่ะน้อง
<laughs> ไม่ได้สิ <laughs> อ๋อไม่ใช่มีกฎหนึ่ง ไม่รับคนมีแก๊งมาก่อน
อ๋อ
พี่ก็สอบไม่ได้แล้วแหละ
คือถ้ามีแก๊งก็คือไม่ได้เลยถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
พี่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่แก๊งเลยว่ะน้องเป็นกลุ่มดีกว่าใช้คำว่ากลุ่มดีกว่า
อ้าวแต่พี่ขึ้นสภานี่ก็นับว่าเป็นแก๊งหรือเปล่า
ไม่พี่ไม่นี่พี่ไม่อยู่สภา
อ๋อเหรอ พี่ไม่ได้อยู่สภาเหรอ
ใช่พี่อยู่ดูไว้ไง
อ่ะ ไม่เบาหมายถึงว่าเข้าร่วม
เอ้า
โอ้ไม่คุยกับพี่เละ
เอ้า ก็พี่พูดเอาพี่ก็พูดตามจริงถูกละ
ก็ถูกนะไม่ได้อยู่สภา
ปวดหัว
เออ
ปวดหัว
ถูกแล้ว
พี่มีคำถามพี่มีคำถามมาถามเรา
อ่ะว่าไง
ถ้าสมมุติว่ามีแมวสองตัว
อ่ะฮะ
แมวตัวหนึ่งขาขาดแมวตัวหนึ่งมีกี่ขา
แมวตัวหนึ่งขาขาด แล้วยังไงต่อนะ
พี่ถามว่า <coughs> มีแมวอยู่สองตัวมีตัวหนึ่งขาขาดพี่ถามว่าแมวทั้งหมดมีกี่ขา
ทั้งหมดมี
แปดค่ะ
3 4 7
มีเท่าไหร่
เอาก็ขาขาดขาตนข้างหนึ่งก็ต้องเป็น7
เขาถามว่ามีกี่ขาเขาไม่ถามว่า
มีสี่ขา
ขาดไหม
อ้าวเหรอ
แมวตัวหนึ่งมีสี่ขา ถูกไหมล่ะแมวที่ไหนมีหกขาวะแมงมุมหรือเปล่านะ พี่ถามว่าแมวทั้งหมดมีกี่ขาแมวส่วนใหญ่พี่เจอก็สี่ขาหมดน้อง
มีสี่ อ้าวแล้วพี่บอกมี2ตัวไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็พี่ถามว่ามีแมวสองตัวแต่แมวตัวหนึ่งขาขาดพี่ถามว่าแมวทั้งหมดมีกี่ขา พี่แค่เล่าให้ฟังว่ามีแมวสองตัวนะ แต่ตัวหนึ่งขาขาดแต่พี่ถามเราว่าแมวตัวหนึ่งมีกี่ขาอ่ะแล้วเราตอบเจ็ด
เอาก็หนูเอามารวมกัน
เอาพี่ลุกเลยเอาพี่ลุกเลยน้องไปดีกว่า ไปดีกว่าโอ้
หนูว่าพี่นั่นแหละ
ไม่ไหวเลยอ่ะ แค่แมวมีกี่ขาไม่รู้เลย
แกล้งน้องอ่ะ
โอ้ หนูไม่ไหวเลยอ่ะ
เล่นี่มันดึกแล้วด้วยนะเช้าแล้วต่างหาก
มันได้เวลาที่พี่ต้องไปแล้วฝันดีโฮ
ถูกต้องหนูก็จะไปแล้วเหมือนกัน
สวัสดีครับ
แกงพวกพี่ทำพวกหนูปวดหัวมากเลยนะ
ปวดหัวอะไรอ่ะ
ฮะ ปวดหัว
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ปวดหัว
เดี๋ยวนี้ไม่มีหมอประจำทะเลทรายแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วเขาให้มาอยู่นี่หมด
ใช่เหรอ
ใช่ถูกต้อง
โอเค
หนูกระเป๋าเบอร์อะไร
กระเป๋า59
คูโดเหรอ
นี่นะหนู
อ้าวเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย
Thank you
ชื่ออะไรนะ
ขอบคุณครับนะ
คูโดนั่นแหละครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยพวกมึงโดนเหรอ
กูชอบ
เราไหวเราไหว
พวกมึงโดนเหรอ
เฮ้ยไม่โดนพี่เรียกว่าเราได้เดี๋ยว
โอ้ กอดกอดโอ
มันเกิดอะไรขึ้นวะน้อง
ไอ้เหี้ยเรื่องเลยแม่
อะไรนะอ้าวเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะ
แทงเพื่อนไอ้เรื่อง
อันนี้หนึ่งไปสอง
ไปหัวไปแล้วแต่ดีเพื่อนไปสองเลย
มันมีกี่คนมันมีกี่คน
มีหกพี่
มันมีหกมึงฆ่าไปเท่าไหร่
หมดแล้ว
ห้าป่ะวะ
มีหกมันเข้าไปแปดมั้ง
รั่วว่ะโอ้ ไม่เรียกเลยโอ้
เอาทำไมเพื่อนไม่รักหน่อยหรอ
ตาย
ตรงนู้นเลยอ่ะ
ไม่น่าล่ะเคสเต็มเลย เอ๊ะทำไมลุงนี้เราน่าจะแยกห้องเนาะ
เออเนาะลืมเลย แต่ไม่เป็นไร
อันนี้คุณหมอยศอะไรอะครับ
หมอน้อยแล้ว
อันนี้หมอยศอะไรอะ
บ้างพี่บ้างดอกว่า
เดี๋ยวคุณรบกวนกระโดดทีนึงได้ไหมคะเขาต้องเห็น
ให้ผมกระโดดเหรอ
ขอบคุณค่ะ
คุณชื่ออะไรนะ
คาตันเหรอหรือใครคะ
คาตอน
คัตตอน
ครับผมอยากได้สักคาตอนหนึ่ง
อะไรเหรอ
คุณหมอมีแฟนหรือยังครับ
อ๋อ
คุณหมอมีแฟนหรือยังครับ
คุณหมอมีแฟนยังครับเนี่ย
เออผมถามเพื่อน
มีคุยอยู่ค่ะ
อ๋อแต่ผมมีแฟนแล้วนะ
ค่ะโชคดีนะคะ
แล้วพี่ไปยุ่งอะไรกับเขา
ชอบว่ะ
เอาก็กูถามเขาว่าเออเขามีแฟนหรือยังเขาก็ตอบว่าคุยอยู่ถูกไหมกูเลยบอกเออกูก็มีแฟนแล้วนะแค่นั้นเลย
ก็ดีค่ะรักแฟนให้มากๆนะคะ
ครับผมตรงนี้คุณหมอ
ขอเป็นชู้ที่รู้งานได้หรือเปล่า
ไอ้บอล
พี่ก็พูดไปเลยครับเนี่ย
มึงให้เกียรติหมอเขาหน่อยฮะ
ลุง
ว่าแต่ได้ไหมครับหมอ
ครับว่าไง
ลุงจ๋า
ว่าแต่คุณหมอยศอะไรครับเนี่ย
คะ
พี่บิลลี่
แพทย์ประจำบ้านค่ะ
พี่บิลลี่ปว
ระหว่างคุณคาตอนกับโพนี่เนี่ยใครยศใหญ่กว่ากัน
พี่บิล
คอตตอน
ลี่ปวน
ค่ะ
คาตอนใช่ไหม
พี่บิลลี่ปวน
อะไรพี่ปวดอะไรพี่ว่าเราเพื่อน
พี่บิลลี่
โรงพยาบาล
พี่ชายไม่ดี
หน้าเหมือนไอ้ดอมเลยว่ะ
เออใช่ปะ
แล้วนี้แต่ดีเหรอ ถึงจะไม่โกง ยืมเงินสัก50,000สิโพ
เดี๋ยวคุณคือใครก่อน
ก็ชื่อเราคล้ายๆกันเลยโทนี่
โทกับโทไงน้องโท
เออขอยืมสัก50,000ช่วงนี้ช็อตด้วย
ทอนด้วย
เออให้เพื่อนลุงแบบสัก 50,000
ยืมตังค์นี่จังเลยเนี่ย50,000เนี่ย
หมอเอาขึ้นเลยครับหมอ
เฮ้ย
แล้วขอดู
ไหนคะ
เฮ้ย
โคตรคุ้นที่นึง
ดอมินิก ดอมินิก
เอ้ยอีกอะลูกเวน
ขายเอาเปล่า
หายแล้วครับ
ขอบคุณ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเลิฟค่ะ
โอ้ย
ดอมินิกเทเลสตุส
เดี๋ยวไปเพื่อน
ไปไหนอะ
ไปนะ
ไปไหนอะ
ทำงานทำข้าวอ่ะ
มึงทำอะไรวะมัน
สมิโก้
กูจ้างมึงอะปะ
ไปนะ
กูจ้างมึงอะปะ
ทำอะไรอ่ะ
กูอยากได้ของ เก็บโพแพ็คของทุกงานขาวอะอย่างละร้อยมึงคิดเท่าไหร่
ไม่รู้ราคาไม่ได้
ไม่มึงก็ไปคำนวณเอาสิมึงก็ทำมาแล้วมึงคำนวณแล้วมึงเอามาขายกูสิกูอยากได้อย่างละร้อยทุกงานขาวเก็บโพแพ็คอย่างละร้อย
งั้นเราเบิกมา
81238
ฮะ
5-60อะประมาณ
8
ไม่สนุกพูดผมเป็นไงบ้างครับ
81238
ไม่ได้เช็คเลย
ฝากเลยนะครับ81 3 8
โคตร
81238ดอมินิกไง
ไม่ตายเหรอ
ยังเพื่อนยัง
ไงเพื่อนมึงไง
เออ
พี่ครับฝากเช็คเลยนะครับคุณนะครับ
นะครับ
ครับผมครับ
เจอแต่คนเห็นแก่ตัว
คุยใครครับ
ไม่อยากเล่าเลยว่า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ได้
พี่ใครเอาไอแปด
ไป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 
แต่ไอแปดไอสัตว์จะไม่เอาไปได้ไง
พรพรพรขับคันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปกินข้าวก่อนนะ
เพิ่งมาเนี่ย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 มึงรอมันเลย
ตรงนี้เลยเหรอ
มึงรอเลยสัตว์เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันกระทืบพวกกูไอ้เหี้ยตอนมันเยอะไอ้สัตว์มึงเอาไปดิเหี้ยเอาคืนไอ้ที่เรือเขาไปไหนอะไอ้ที่เรือเขาไปไหน
เอารถป้าเอารถป้า
เก็บไว้ผมเถอะคันผมไม่ที่เกิดเดิน เอาไงเขาแจ้งความนะเขาแจ้งความนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คันนึง
เออเขาแจ้งความนะรถเขาหายอ่ะ
ไปขึ้นไปเนี่ยให้แล้ว
นี่รถใครอ่ะ
ไปผมเอาไปเลยเอาเถอะให้
เอาเถอะ
ให้นี่รายการกูล็อก
รถใครวะ
เลยแหวนที่เอามาแล้ว
ไม่ได้เรือไปไหนอ่ะ
ไปซ่อมรถมันได้ป่ะรถพังวะ
ได้
เอารถไปเผา
แล้วขโมยตอนนั้นตำรวจ
เฮ้ยอันนี้คือดิฟแบบ
I know when you know Pogari Tokyo if you feel me can you meet me how you hold you have to go I go ya
พวกนี้คิวพี่เหรอพวกนี้คิวพี่เหรอ
พี่เอง
แต่ว่าแรงมันตกมากมากกว่าเพิ่มนะบอก
รอที่อะไรกูรู้
เลข13ครับพี่
โชกี้ใจ
งานเลยไอ้สัส
เลขอะไรครับ
13ครับ
ไม่กล่อง
แต่ว่าถ้าเราตาแรกอ่ะเราก็ผ่านเลยคือจบเลย take เดียว take เดียวเลย take เดียวเลย
แล้วมึงจับคู่ใครไปวันเนี้ย
โดด้า
กี่เกม
โอ้
โดด้าเหรอโดด้าไม่เกิน6อ่ะโดด้า
อุ้ยขนาดเราได้อย่าง6แล้วมึงคิดภาพ
แต่ผมลงมือบวกเลย
ต้องเอากี่คิว
ได้14แต่
ไม่ต้องเอากี่คิว quest อะ
10บวก10บวก
quest 10บวก
ใช่ผมก็ได้นะ10บวกพี่ต้องชงให้ผมเอาไง
เล่นกูล่ะเอาปะ
ฮะพี่ปอได้นะพี่
พี่ชงเลยอะหวานๆเลยอะเพราะว่ากูไปถึงกูน็อกปุ๊บมึงเล่นคนเดียวละอย่างเงี้ย
ไปครับ
ไม่จ่ายตังค์
กระเป๋า482
โหลช่างเหมือนไปแล้วเหรอ
เหมยอยู่นะครับ
อยู่
ถามเหมยให้หน่อยดิว่าหิวปะ
จีมาก็บอกมาให้นิ้วกลาง
482ครับ
เราถามเหมยให้หน่อยดิว่าหิวไหมพอดีแวนอยากรู้เพราะแวนมันอยากรู้ไงเพราะแวนมันหิวแล้วแวนมันตัดสินใจอยู่ว่าระหว่างข้าวกับเหมยจะกินอะไรก่อนดี
ผมว่าผมไม่น่าถามนะอย่างนั้นนะ
เฮ้ยน้องพี่ชงให้ลำๆน้องเฮ้ยกับแววมันในเรืออยู่ไหน
โทรให้
เอาดิสับ
ไหนเรื่องไหนอ่ะกินข้าวอยู่เหรอเจอโรงพยาบาลนะ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วอย่างเงี้ย
แล้ว
ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกพี่
น่าจะ
ถ้าเอารถแวนไปเบิกเปล่ารถแวนไม่อยู่นะ
รถเอารถชัวร์ไม่ก็เนี่ยแลนแดง
โทรเรียกเพื่อนดีไอ้สัตว์แดงไอ้รักฉันเลย
เพราะรถมันอยู่ฝั่งซ้าย
เฮ้ยนี่มานี่มานี่มา
นั่นไงซ้ายมือซ้ายมือ
แดงเร็วๆบอกเพื่อนแดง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 เร็วๆแดงไอ้สัตว์เร็ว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 ได้เขียวแล้วตอนเนี้ยได้เขียวแล้วตามไปสับตามนั่นโรงพยาบาลเก่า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 มันถอยมาเอาถอยมาเอาไอ้สัตว์มันถอยมาเอามันถอยมาเอา แดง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 ของเพื่อนแดงสัตว์แดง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 เร็วแดงไอ้เหี้ย แดงเหลืองแล้วไปแดงเหลืองแล้ว บอกเพื่อนกำลังไปแดงเหลือง มึงส่งไอ้โชว์ส่งจีให้โชนี่เรื่อยๆดิไอ้ให้แวนให้แวน ส่งให้แวนเรื่อยๆ เร็วเร็วเร็วไอ้เรืองด้วยให้เรืองด้วย แอบก่อน ไอ้โชนี่มันทำอะไรวะ
น่าจะหาที่เด่นมาพี่
ผมต้องเล่นตรงไหนก็ได้แล้วน้องอย่างเงี้ยได้หมดอ่ะ
จบเลย ภาพเดียวกัน พวกเราไป
ถอยได้ไหมถอยได้ไหม
กูถอยก่อน กูถอยก่อนไอ้สัตว์
พวกเราอ่ะ
ไม่รู้
ไปอ่ะ
แล้วน้องกูมาดิ
มาแล้ว
มาดิ พะเลพะเคลักพะคาริคิมุจิเดมุชิ
ก็เอาดิ
เราเรียกแบบอีสปอร์ตเราเรียกแบบอีสปอร์ต
อีสปอร์ต
เราเรียกแบบอีสปอร์ต
ไอ้บอสปล่อย
เบรกพี่แล้ว
โอ้ย
หลังอ่อนโอ้ย
รีไหว
เจ็บจัง
รีไหวสวย
เจ็บจังมันเอาไปที่ไหนวะ เจ็บนักอ๋อ เจ็บอ้าวทีที
ไอ้ยี่แบบเป็นไรอ่ะ
ไอ้มันเป็นไรอ่ะ
ทรงหม่งไอ้ที่แม่ทรงหม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยพร้อมจบปล้นไหมปล้นไหม
เฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ทีเดียวเอา
แป๊บนึงกูหาเชลบี้ก่อน วอลเชลบี้ไอ้วอลเชลบี้ไอ้เชลบี้รวยอยู่ไหนวะเชลบี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยพร้อมยังเฮ้ยไอ้เหี้ยมจงเลยเหรอ
ไป
เยี่ยมหลุดมาไอ้สัตว์
เฮียแท็กซี่ไว้
ไปเร็วหลุดมาหลุดมาออกซ้ายออกซ้ายไปไป ไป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  เฮ้ยเร็วไปลงไปไป ไปไปไป
แท็กซี่ขึ้นแล้วนี่สัตว์
ไอ้สัตว์ ไม่มีเหี้ยไม่พกอะไรเลยไอ้สัตว์
ไอ้ตาเล็กอะไรวะนี่
นี่พี่